ขี่ปันทางมันอย่างเลยเนาะสวย สปีดค่อยขี่กับบ่ได้เนาะ มุ่นบ่ละทางนี่ แปลงแต่ทางเที่ยวเขาหั่นแหละ
เอาน้ำใส่เกีย
เออ มันแปลงแต่ทางเที่ยวเพิ่น
ทางเหยียบมุ่นนี่เด้
ไปบ้าน เออ
แปลงเนี่ย พอแล้วที่น้ำใส่อีกไว้นะ น้ำพอแล้วที่บอกกี้ลงก่อน ไปแล้ว เอาเลย
อ้าว ตำบึก ตำบึก แข็งแกร่งผู้หญิง ผู้ชายอกสามศอกยังบ่พอ แล้ว น้ำท่วม ไปเทพื้นคืน กะซั่นก็อยู่บ่ได้แล้ว เบิ่ง พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันแหน่เถาะ น้ำท่วมเฮือน จำเป็นก็ได้เทพื้นอีก กะซั่นก็อยู่บ่ได้ ขึ้นดินเฮาต่ำเลย น้ำก็ท่วม ยื่น
กิน ตู้สารกินได้ใช่ไหม แล้วกินได้ไหมน่ะ ได้
ลาวว่าเด้ คันลาวกินได้นะ ลาวกินแล้วไปวัดเจ้าป่าเลย ลาวว่านะ มื้อนั้นลาวว่า
ข้อยก็ได้ยินคร่าวๆว่าจั่งซั้นแหละ
เออ เพิ่นว่า เออ คันข้อยกินแล้วข้อยไปวัดแก้วป่าเลยเพิ่นว่า
มาอีกละคันรถหนึ่ง โอ้ยเนาะ มุนเบิด ฝนตกมานี่อยู่บ่ได้แหละทางนี่
มันก็เพเลยเด้
ถึกอีหลี
มันลบเบิดแล้วเด้ เออ หนทางก็ รถก็มา
เหยียบแล้วแปลงให้สิบ่เว้าจักคำ
อืม เออ
มี
โอ้ คันบ่แปลงบ่ว่าติสิบ่แปลง
โอ้ถ้าเบิ่งตัวจริง
อืม
บ่เห็นแก่ตัวปานนั้นบ่
อืม
มนต์10คันรถแล้วว่ากายมานี่ฮอดอยู่ติบ่แต่เช้ามานี่
โอ้ฮอดแล้วแต่เช้ามาเนี่ย ทางในก็ โอ้โอ้ ความแข็งแรงของเรา แต่เราย่ออันเดียวเราก็ยังพอแรง
บ่ไหว
<laughs> มื้อนี้น้ำคือบกลงหน่อยหนึ่งบ่
ก็บกหลายอยู่
บกหลาย
เพราะเอาน้ำเอามาใส่นี่เด้ และอีกอย่างหนึ่งฝนมันก็บ่ตกสองมื้อแล้วเด้
แม่น
น้ำเอามาใส่ให้ใส่นี่แน่ มาทรายแน่ ลง แต่อยู่ในมันก็ยังส่ำเก่าหั่นแหละ เพราะมันดันพื้นมาอีกเด้ แต่อยู่นอกนี่มันบกลงแน่หน่อยหนึ่งแล้ว
พอกันยังน้อย พอกันยัง
เอา
ไป
ทางน้ำก็ลุย ทางในเฮือนก็ลุยน้ำ โอ้ อยู่ยากแล้วบ้านเมืองเอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเฮือน ลุย เพื่อสิเบิดยามฝน โอ้ย มันเมื่อยละ
เมื่อยละ
เมื่อยแล้วเว้ย จะสิฮอดจักคู่
ก็ป่นให้เราไป ป่นให้เรา
เออ ต้องมา แต่ว่าเราคงเลย ออกจากข้างกันเด้อ
บอกว่าจะเป่าน้ำ
ขอจบเท่านี้เด้อ ขอลา ขอซบติดตามตอนคลิปใหม่เด้อ เพื่อนๆ ทุกคน